เห็นบ่ จะแจ้งบ่นี่ แจ้งบ่ สวัสดีจ้า นี่ช่อง ยินดีเข้าสู่ช่อง ช่องวันดีๆ บ้านนาพาเพลิน วันนี้ได้รับมอบหมายเอากับข้าวมาส่งคุณสา เพิ่นบ่ได้ห่อข้าวมา เฮามีหน้าที่มาส่ง นู่น อยู่ไกลๆ นู่นน่ะ เอากับข้าวมาส่งจ้ะ หน้าที่สามีภรรยาที่ดี เขาบ่ได้เฮ็ดเวียก มีหน้าที่มาส่งกับข้าว ชีวิตชาวไร่ก็จั่งซี้จ้ะ นี่แหละพื้นที่ที่จะปลูก เยอะมาก แล้วข้อยสิเดินไปทางใดล่ะนี่ ดูนู่นน่ะ รถคีบอ้อยนี่ เอาข้าวไป ฉันจะพาเอากับข้าวไปส่งคุณสามีฉัน ตัดอ้อยเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกจักเทื่อ คาแต่ฝน แปลงนี้เขาปลูกเรียบร้อยแล้ว ไอ้ของเพิ่งปลูกเพิ่งไถแล้ว พู้น หลักต้นไม้นู่นน่ะ ชีวิตชาวไร่จ้ะ ชาวไร่ ชาวสวน ตัดแล้วก็ต้องปลูก เฮ็ดไปเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เอากับข้าวมาส่ง ข้าวผัด กับเกาเหลา กับข้าวเร่งด่วนมาก โอ้ สิต้องย่างไปพี้ละมั้ง ยังไกลโน่นน่ะ เห็นบ่ พากันเห็นบ่ ไกลคักไกลแน่ จ้ะ นี่แหละจ้ะ กองอ้อย เห็นบ่ นี่คือกองอ้อย เห็นไหม กองอ้อย มา 2 อาทิตย์แล้ว ปลูกใส่ไว้นี่ พุ้น ยังบ่พออีกเด้นะจ้ะ เนื้อที่ปลูกอะ 23 ไร่ ปลูกได้ ตัดได้ 1,000 กว่าก็คงสิบ่พอ คงสิได้หาคนงานมาตัดต่ออีกแล้วจ้ะ เบิ่งก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งไฮ่ นู้น สิบล้อกำลังมา เขาสิไปเทไสบุนี่ สงสัยจะเทดำตรงนี้แหละจ้ะ สิกินข้าวไสบุนี่ โตงพู้นรถเกี่ยว พวกเจ้าเห็นบ่ อันนี้ก็อ้อยอีกกองหนึ่ง ดิน แต่ว่าดินน่ะยังแฉะอยู่เลย บ่ปลื้มปานใดดิน ดินแฉะมากค่ะ ขอร้อง แฉะ แฉะอย่างคัก รถสิบล้อกำลังมา ต้องหลีกทางเพิ่นก่อน